เดี๋ยวต้องเอารถมารับนะ
อือฮึ เราไปถ่ายหลังข้างในเหรอ
หลังของห้องนอนใช่ เราเอารถมารับ
กูไหฟูยัง อืม
นี่แม่แต่งหน้าเหรอ
หืม
แต่งหน้าเหรอ
ใช่
เออแม่ต้องไป
ลงแค่แป้ง
ต้องไปไม่ต้องแต่งใช่แล้วใช่ไหม ไม่ต้องให้ก๊อฟแต่งแล้วใช่ไหม
ไม่
ทุกคนนะคะ
<laughs>
วันนี้ที่ฉันไปกันไปแดดมานะคะทุกคนนี่
นี่ค่ะผิวอวดผิวค่ะ
ผิวผิวสีน้ำผึ้งนะคะแต่ไม่แห้งไม่เพราะว่าลงทะเล
<laughs>
อ้าวแม่ไม่มี
มีนี่ไง
แต่เราไม่เป็นไรเพราะเราใช้บีบี
วิซี
ใช่ วิซีวิซีอยู่ไหน
วิซีนี่
นี่นี่ นี่ อาจจะคล้ำนิดหน่อยเพราะพี่มินี่เป็นคนผิวสีนะคะแต่ไม่ไหม้เลย แต่ไม่ไหม้จริงเนาะ
ใช่แล้วก็กันแดดนี่ ช่วยผิวหน้า เลิศ
เดี๋ยวไว้รอไปดูภาพคุณธัญญานะคะ กางเกงขายาวสุด
<laughs>
เออรอโชว์ภาพเด็ดได้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยแต่ผิวสวยจริงนะเนี่ย
รถกำลังมารับแล้วนะจ๊ะ
อ้าว หัวหนูยังไม่เสร็จเลย อ๋อรับแม่เลยใช่ไหม
ไม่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 รับปะย่า
เอาแม่ไปก่อนเลย
อืม เป็กไม่ได้มาจ้าใช่ค่ะอยู่มาลดีฟส์ค่ะ อืม เสริมสวยเสร็จแล้ว ใครชอบกาแฟเพื่อสุขภาพนะ กาแฟสีเรศอร่อย อร่อยมากจ้า กาแฟสีเรศนะ มีใครลองแล้วยังรีวิวหน่อยสิ ตั้งร้านค้าใหม่ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอน <coughs> บังกะโลที่มีสองห้องนอนไหม ยังไม่เห็นเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายรายการเดี๋ยวพาไปดูด้วย ใช่ค่ะ รถพุ่มพวงมาไกลถึงมาลดีฟค่ะ ถูกต้องแล้ว เป็น ลองโกแล้วคืนแรกหลับดีค่ะ อุ้ยดีจังเลย ติดใจไหมคะ I love your bracelets. Oh, thank you. ไลฟ์ค้างเหรอ หายยัง เมื่อกี้มีสายเข้า หายค้างยัง หายค้างยัง เมื่อกี้สายเข้าค่ะ รีวิวเนื้อกันแดดหน่อย อืม จริงพี่ย่าทาไปที่หน้าแล้วนะ แต่ว่า แต่ว่าทาตอน ตอนไม่ได้ไลฟ์ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเลยละกัน ให้ดูเนื้อ ทาที่แขนเลยนะ นี่เนื้อนะ มันจะมีความแบบสว่างขึ้นอีกหนึ่งระดับ ทาไปแล้วเกลี่ยง่าย แห้งง่าย จริงๆมันทาทับเครื่องสำอางได้เลยนะ เสียงเบาลงเหรอ เสียงหายยัง หายเบายังคะ เสียงเบา อ๋อเนมชมพูบอกไม่เบา ออกแล้วเข้าใหม่ดังปกติค่ะ ยังเบาอยู่เหรอ หายแล้วครับ กันแดดคุมมันกันเหงื่อค่ะ ทาทับเครื่องสำอางได้ เป็นกันแดดสเต็มเซลล์กุหลาบนะคะ มีบำรุงผิวไปในตัวด้วยจ้า โอเค ปกติใช่ไหมจ้า ขอบคุณค่ะ เนื้อมันจะแบบสว่างไม่ได้ทาซีซีครีมกันแดดอย่างเดียว แล้วก็ตบแป้ง แล้วก็ทา blush on นี่แหละกันแดดตัวนี้เลย ตัวนี้ค่ะ เลิศ เดี๋ยวพี่อาต้องไปถ่ายรายการในห้องที่มันมีสองห้องนอนไปด้วยกันไหม อืม <laughs> ไปด้วยใช่ไหม แต่หิวข้าวอ่ะหิวข้าวจังเลย เออ
อีกชั่วโมงเดียว
อีกชั่วโมงหนึ่งถึงเวลากินข้าวอ่ะแล้วเราต้องไปร้านอาหารไทยกับอ้นปะ
ไม่ได้ไปแล้วอีกชั่วโมงนั้นเราไม่ได้กินผัดหรอก
ไม่ทันใช่ไหม
ไม่น่าใช่
ไปหมด <laughs> เฮ้ย เอาช็อกโกแลตเธอ กินวิซีกับนมผึ้งไม่ต้องกินแพ้อากาศอุ้ยจริงเหรอเลิศอ่ะดีจัง ดีจังมันช่วยจริงๆนะเรื่องเสริมสร้างภูมิเรื่องดูแลผิวดีมากเลยอ่ะ อืม ย่ากลับพรุ่งนี้จ้า กาแฟใช้เอ่อหญ้าหวานแทนน้ำตาลค่ะ หญ้าหวานแทนน้ำตาลแล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแทนครีมเทียม อืมอืม อืมอืม อืม เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน คุณเมนี่ไลฟ์เหรอนั่นน่ะ คุณเมนี่ไลฟ์ ลาเต้หวานร้อยอร่อย
ไปเขาอยู่หน้าห้องละ
กินมีสีอุ้ยจริงเหรอคะดีจังผิวดีขึ้นใช่ไหม
เขาอยู่หน้าห้องแล้วจ้าไป
ไป ไปเดี๋ยวพาไปด้วย เราก็ควรจะมี
ไปผู้ฮะ
สินค้าพกไป
ห้องสองห้องนอนไปไหม สองห้องนอนไปดูห้องสองห้องนอนไหมไม่ไปสองห้องนอน ห้องสองห้องนอนเท่าไหร่สองห้องนอน
เดี๋ยวเอา
เราไปได้ไหม
เอา ถ้าเรา ถ้าเราปักตะกร้าแต่เราไม่มีของอยู่นะ เมื่อยหลัง ให้เห็นของนิดนึง เดี๋ยวจะไป
ไปดูห้องเหรอคุณไปไหมแม่
ถ่ายห้องนอนสองห้อง
ไปเนี่ยรถอยู่หน้าบ้านแล้ว
อ๋อไปอย่างนี้ได้ไหมอ่ะแล้วหนูแล้วหนู
นอน
ได้
แล้วหนูค่อยกลับมาใช่ไหม
อืม
นี่หนูไลฟ์อยู่เนี่ยนี่คนพามาค่ะอุ้ยปากแดงมากคนฟิลเตอร์อะไรเนี่ย
ฟิลเตอร์ตุ๊ดมาก
ฟิลเตอร์ เอาละ TikTok แล้วน้องบอกว่าละ TikTok
รถมาแล้วเหรอ
นี่ ดิฉันคุณธัญญาค่ะคุณธัญญาก็ไลฟ์อยู่ ขายของ นะคะเดี๋ยวกลับห้องก่อนดีกว่าไปไหมทุกคน
ไปไปเถอะ
เราไปดู
รถมารับแหละ
แล้วถ้าถ้าหนูดูเสร็จแล้วหนูกลับมาก่อนได้หรือเปล่า
นอนขายไปเลย เมื่อยหลัง
เพราะนี่ยังไม่เสร็จเลยนะคะ
เหนื่อย
ฝนไม่ตกหรอกไปขายห้องขายฝน
วันนี้แบบตื่นแต่เช้าเลยค่ะ แล้วก็เพลียแดด
เอา งั้นหนูยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยแม่
เออไปงั้นงั้นแล้วแต่แล้วแต่เลย
งั้นยังไม่ไปแล้ว
ไปเถอะ
ไป
ไปเร็ว
งั้นเดี๋ยวของใส่ถุงไปด้วย
ไปนี่แม่
แล้วของ ใส่ถุงคือน่ารักไหม ถุงก๊อบแก๊ป
อันนี้แม่ไปรีวิวแม่ไปรีวิวห้องเหรอ
ใช่ไปรีวิวห้อง แต่ว่าปักตะกร้าไปด้วยเดี๋ยวของไปด้วยดีกว่าเผื่อเขาเตือน
ไกลไหมไกลไหม
ไม่ไกล จะไปดูห้องใช่ไหม
ไกลไกล ไกลเธอไกล ไกลไกล
ไป แล้วพี่เอแล้วเดี๋ยวเราได้แวะ เราได้แวะกลับมานี่เปล่า
ไปอีกแล้ว
พี่เอเดี๋ยวเราได้แวะกลับมาเปล่า ได้แวะกลับมาเปล่า
หนูกลับ
เดี๋ยวต้องเอามาเอากระติกน้ำด้วย
แป๊บหนึ่งเอ้ยผู้ฝากเอานี่ไว้ตรงนี้ให้หน่อย
ตรงไหน
กลับมานิดนึงให้เขามาตรงกระเป๋า
หรือจะไม่กลับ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 ดูสภาพผู้
อ๋อ จะไปดูห้องเหรอ
ไปด้วยไป
ทุกคนหิวข้าวอ่ะทำไงดี แต่ว่าจะต้องไปถ่ายห้องนอน อ่ะทุกคนดูวิวนะ อยู่ดีไหม
บอกตรงๆนะว่าที่ นะว่าที่ ทำไมไม่มา ไม่ เอ้าไม่มันไม่มีคน
ดูอยู่ เอ้ย หัวยุ่ง
ได้ยินเสียงยังฮัลโหลได้ยินเสียงยังได้ยินยังเจี๊ยบ
เป็นไร
หรือฉันต้องเปิด Wi-Fi ก่อนเหรอ ไหนดูซิทุกคนได้ยินเสียงฉันไหม
กินข้าวเผื่อเหรอ
ทุกคนได้ยินเสียงฉันไหม
สัญญาณไม่ค่อยดีขาดขาดหายหาย
on แล้วว่า off แล้วก็ on เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงพี่ไหมทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม
เอาทำไมเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้อยู่มาลดีฟเจี๊ยบได้ยินเสียงพี่ไหม ได้ยินยังตอนนี้เออหลีเอาหอยก็จะออกอ่ะ นี่นะคะทุกคนที่นี่เป็นมาลดีฟนะคะทุกคนได้ยินยังได้ยินยังได้ยินแล้วเนาะโอเคนี่นะคะพี่เมนี่อยู่ที่มาลดีฟนะคะจะบอกทุกคนว่าโอ้ยคุณคุณตัวตัวไอ้ไม่ใช่คุณก๊อฟแก๊งเรา
อู้อยู่มาลดีฟจ้า
อ๋อแกล้งเล่าเหรอเอาเหรอ
โอ้โหรถมาเต็มเลย
ครับ
ก๊อฟ say hi นี่นะคะก็คือในกลุ่มของเรานะคะ
นี่ดู คุณปอคุณปอทำไมอ่ะ
นี่
อุ้ยลงน้ำ
นะคะ สวยไหมอ่
ลงน้
คุณปอถอดเสื้อนะคะ
ะ ที่นี่คือมาลดีฟนะคะทุกคน
ลงน้ำ
สวยมาก ก็คือพี่มินี่อ่ะจะพูดว่าเรื่องเมนูเฟให้ฟังว่าพี่มินี่อ่ะอยากมาที่นี่
หิวด้วยง่วงด้วย
ตั้งต้นไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วอยู่ๆ
ำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอนางพรุ่งนี้ค่อยเป็นไลฟ์กับนางค่ะ
ก็ได้มาเพราะว่าใจเอออยากจะมา พออยากจะมารู้สึก feel มากว่าถ้าเรามามาลดีฟมันจะรู้สึกยังไงเนาะแล้วก็แบบวันหนึ่งสิ่งที่พี่คิดไว้ก็มา
จริง คืนนี้สลบแน่
นี่นะคะเดี๋ยวจะพา
พี่หนิงอาบน้ำแต่งตัวจ้ะ
ทัวร์
เดี๋ยวเราไปกินข้าวเย็นกันจ้ะ
เอ๊ะอันนี้รอ รอ
นี่เรารถมา
อ๋อรอรถสวนนะคะทุกคนนี่
รถสวนรถสวน
รถสวนค่ะรถเรา
รถสวนนะคะเลนสองเลนอุ้ยเขาจะอุ้ยต้องตกห้องนิดนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวรถมันจะสวยมือถือเราไปนะคะ
รถเราก็เลยต้องรอจอด โอ้ยพี่กุ้งสวัสดีค่ะ เซ็กซี่เชียวสวัสดีค่ะ เซ็กซี่เชียว
วันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าพี่สักเท่าไหร่นะ
ว้าย
นี่นะ คะแม่ข้างหลังสวยมากอ่ะแม่เห็นยัง
อ๋อเจอดาราค่ะสวยมาก
นี่นะคะฝากข้างหลังอ่ะ
หกโมงครึ่งเจอกันนะคะ
เจอกันนะคะ นี่นะคะโอ้ทุกคนนะคะตอนวันนี้วันอะไรอ่ะวัน ศุกร์ปะ
วันนี้วันพฤหัส
วันนี้วันพฤหัสนะคะไม่รู้ว่ากรุงเทพกี่โมงแล้วช้ากว่าเราสองชั่วโมงใช่ไหม
ดูวิว
ใช่ไหม
เราเราเร็วกว่ากรุงเทพ
ช้ากว่าสองชั่วโมง
เอ้ย เราช้ากว่ากรุงเทพ
เราช้ากว่ากรุงเทพ ช้ากว่างั้นกรุงเทพก็น่าจะ ห้าโมง
ก็ต้องแซวใช่ไหมต้องแซวนิดหนึ่ง
สามโมง โอ้โหโคตรสวยอะพี่ไปพี่ถ่ายวิดีโอไปด้วยเหรอ นี่
เออเมืองไทยทุ่มครึ่งเนาะ
นะคะทุกคน
ที่นี่เพิ่งจะห้าโมงครึ่งเอง
เฮ้ย นี่กี่โมงคะทุกคนชิมชมวิวไปเรื่อยๆนะ ที่มาลดีฟนะคะทุกคนที่พาท
ไม่ใช่
รถติดอีกแล้ว
เป็นรีสอร์ท Hard Rock อยู่ที่เมืองมาลดีฟนะคะทุกคนมันก็จะเป็นเป็นเกาะที่สามารถที่แบบนี่บ้านลงน้ำได้เลย
เวลาช้ากว่าไทยสองชั่วโมงใช่แล้ว
นี่นะคะนี่ทุกคนเป็นแบบนี้ใช่วิวสวยมากเจี๊ยบเจี๊ยบเธอน่ารักมากเลยอะเธอ
อืมหิวจริง เอาทำไมเจี๊ยบอยู่ในสองช่องล่ะเนี่ย
อ้าวทำไมเจี๊ยบดูสองช่องได้ล่ะเจี๊ยบ
นี่เจี๊ยบพี่เมนี่อยู่ข้างหลังดู
เจี๊ยบคือใคร
เจี๊ยบทำไมเจี๊ยบ
อ๋อเจี๊ยบเจี๊ยบ
เจี๊ยบตี
เจี๊ยบเจี๊ยบดูสองช่องเลยเหรอเจี๊ยบ
นี่ เจี๊ยบสวัสดีแล้วพี่เด็กน่ารักมากงานนี้นะคะมาดีนะคะตอนนี้ก็
ดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศ
ห้าโมงครึ่งที่นี่นะทุกคนอากาศที่นี่ดีมากเอ่อเป็นอากาศที่แดดจ้าแดดไม่จ้าแดดไม่ร้อนโอเคนะคะทุกคนถ้าเกิดใครที่มีอะไรจะดูก็ดูช่องพี่เมดี้ที่แบบถ่ายไปเรื่อยนะคะทุกคน
นี่ ดีมากเนาะใช่ไหม
จะปักตะกร้าก็ไม่ได้นะคะไม่ไม่มีของ
นี่ไงคะ ยืมค่ะ
คืออะไร
นี่ของอยู่นี่ค่ะ
ยืม
ยืนใช่ไหมคะแต่แต่
ปักเลยค่ะตลาดอยู่
หิ้ว
แต่มันต้องถือแต่
นี่ค่ะ
ทุกคน
มันต้องเห็นในเฟรมเปล่าแม่
ไม่รู้ว่านี่พี่ก็ไม่เห็นนะเขาก็ยังไม่เตือนนะเดี๋ยวให้ดูนะคะ
ใช่ไหมคะ
อ่ะถือให้
ถุงพุ่มพวงจ้ะ
แม่แต่แม่เห็นของเห็น
ถุงพุ่มพวง
อ่ะถือไว้ให้ไง
เอ ไอมันจับ
ถุงพุ่มพวงจ้ะถุงพุ่มพวง
คนขายของ
ไม่เป็นถุงเลยอ่ะ
เออแม่แม่เป็นร้านพุ่มพวงตอนนี้
โทรมา
อุ้ยตายแล้วไม่เอาอาหาร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอกว่าพวกเรารีวิวห้องแป๊บนึงแม่แป๊บนึงแป๊บนึงโชว์นี่นะคะ
ค่ะ
สิ่งที่พี่เนี่ยที่ที่เรากำลังนั่งอยู่
นี่เรากำลังจะไปถ่ายห้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยอ่ะ
นะคะ สภาพยังไม่เสร็จค่ะงงไหมงงกล้องไหม
อยู่มาลดีฟจ้าห
คน นี
นิงรับ่ไหม
นี่กำลังโทร เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะ
แล้วดิฉันก็เป็น
หนิง
กิน
โทษทีจ๋าอะไรนะ
อุ้ยวันนี้ sunset สวยมาก
เปล่าออกมาพี่อะออกมาถ่ายตรงตรงห้องอีกฝั่งหนึ่งไม่เมนนี่ก็อยู่ดีเนี่ยอยู่กับพี่เนี่ย
ออกมาดูห้องอ่าแล้ว
ตรงแถวแถวรถตุ๊กๆ
ที่กิน
รอ
แน่เลย
ข้าวหกครึ่งเดี๋ยวนะ
รอหนูแป๊บนึงรอหนูแป๊บนึงเดี๋ยวหนูกลับไปถ่าย
อ๋อเมนนี่บอกให้รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับไปถ่าย
ไม่แต่ตรงนี้สวยนะเนี่ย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 โอ
คุย กับนางไหม
หรอ้งั้น
ย
เดี๋ยวนะ
ให้พี่หนิงเดี๋ยวเดี๋ยวหรือเราเอา
สวย
ใช่เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอ่ะเมนนี่เมนนี่คุยกับนางหน่อย
รถไปรับเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง
อุ้ยตรงนี้สวยมากตรงเนี้ย
แม่เดี๋ยวหนูไปถึงห้องแล้วเดี๋ยวตีรถกลับแต่บอกว่าถ้าห้องสวยกว่าเดี๋ยวให้รถไปรับ
โอ้ดูดู ดู ทราย ทรายแบบโอ้โหขาวมาก
หมายถึงว่าห้องที่กำลังไปดูอะค่ะห้องที่พี่ย่ากำลังไปรีวิวอะวิวสวยกว่าจะให้ไปรับ
ฟ้ายังไม่มืดใช่ค่ะที่นี่ห้าโมงครึ่ง
แต่ถ้าไม่สวยเดี๋ยวหนูกลับไปตรงนั้น พร้อมรถค่ะนั่งรอแป๊บนึงค่ะสวัสดีค่ะโอเคแม่
มาได้เที่ยวกับพี่ย่าเลย <laughs>
โอ้
ซิ่งมากจ้ะ ที่นี่ห้าโมงครึ่งค่ะ
อุ้ยแต่ sunset อันนี้พี่หนิงถ่ายสวยแน่เลยแต่ต้องกลับกลับกลับไปถ่ายรูปอีกแป๊บนึงนะคะทุกคน
นี่มาอีกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ยเรายังไม่มีรูป sunset กับตัวแทนเลยอ่ะเราเรียกตัวแทนมาถ่ายรูปไหม
เมื่อวานแต่เมื่อวานเนี่ยเขาก็เรียกว่า sunset แค่ไม่มีลมแค่
ไม่เห็นจะมีพระอาทิตย์เลย
นั่นน่ะเขาเรียกแสง twilight สวยกว่าปกติถ้าไม่มี twilight ที่จะฟ้าเราก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย แสงอย่างเงี้ยแสงถ้า sunset ตอนนี้เห็นพระจันทร์เอ้ยพระอาทิตย์ละ เป็นไงคะทุกคนวิวสวยไหม ถ้าหมดสวยฝากกดหัวใจกดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคนฝากเป็นกำลังใจไลฟ์ให้พี่เอมี่ด้วยนะคะ
แล้วถ้าไม่สวยกดอะไรถ้าไม่สวยกดอะไรอ้าว
นี่ทุกคนมาดูห้อง
เอาของออกก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวทุกคนไม่ได้แบบ
มา ถึงที่พักแล้ว thank you
อ่าอ่า ธัญญาไป
Welcome.
ถือให้ไหมถือให้ไหม
ไม่เป็นไร ไป
Please wait please
เว้ยธัญญามาเดี๋ยว
จะถือไหม
เอาแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวให้พี่เอถือกล้องให้
อุ้ยต้องฝั่งนู้น
เดี๋ยวนะ อ่ะเธอ
นี่นะคะงั้นดิฉันไปแล้วนะ
เธอพูดได้นะแต่เธอต้องพูดเบา
อ่ะ
ผมจะเดี๋ยวจะให้พี่เดินพูดนะครับ
จ้ะ
อ่าห้องนี้ชื่อห้อง Rockstar Villa
Lobster Villa
อ่า
ๆอุ้ยมีแผ่นเสียงด้วย
ใช่
ขึ้นได้จริงใช่ไหม
ขึ้นขึ้นได้ แต่มันไม่มันไม่หมุนนะ มันเป็นพร็อพ
มา อุ้ย ทุกคน อุ้ย
นั่นแหละผมอยากได้อย่างเงี้ย
อยากได้ป่ะ
ตอนตอนที่ถ่ายอะไรกัน
กล้องกล้องตามสดเลยดิกล้องตามสดเลย
ทุกคน
กล้องตามสดก่อน
มาเร็วนี่มาดู
ติดไวเลสพี่ย่าแล้วถ่ายเรียวก่อนเร็ว
ดู
โต้งเอาไอโฟน
บรรยากาศ
มา ไอโฟน ถ่ายมุม
ดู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  ดูดู
วิมีกีตาร์ข้างล่างด้วยอ่ะ
ไหน
นั่นไงเนี่ยรูปกีตาร์เนี่ย
อ๋อ มันเป็นเหล็กใช่ไหม
มันเป็นกีตาร์เขาทำเป็นกีตาร์ไง
เออ ใส่ไม้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้แล้วนะคะขออนุญาตนะคะ นี่นะคะเก็บฟุตก่อน นี่นะคะ
พี่ลียามาไหมคะเขาถาม
พี่ริยาไม่มาจ้า พี่ริยาอยู่กรุงเทพไม่ยอมมาด้วย มากับผู้ใหญ่นางคงจะ เบื่อ ไม่สนุก ไปดูข้างนอกกันนะ
เอา
อยู่ข้างนอก อุ้ยมีตุ๊กตุ๊กด้วยอ่ะ
ตรงตรง
มีตุ๊กตุ๊กอ่ะ
ไปกลับไปหาพี่หนิงก่อน
ว้าว ทุกคนมีตุ๊กตุ๊ก
พี่เชมไม่อยู่แล้ว